สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานะอา เอฟ ซี แม่ครัวสู้ขู่สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> อ่ะวันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่ยิ้ม ยิ้มยังกะ ยิ้มรับทรัพย์ ยิ้มรับเงิน ยิ้มรับทอง วันอาทิตย์ที่หนึ่งเดือนธันวาคมเริ่มต้นเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดือนสุดท้ายของปีหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคดีเด้อให้มีเงินใส่ปีใหม่ให้หมานให้โชคให้ร่ำให้รวยสู้ขู่สุคน ให้มีเฮให้มีความสดชื่นใส่ปีใหม่ ถ้าเฮาบ่ถือเลขเฮากับเออจิตใจก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าเป็นจิตใจก็บ่ดี อันคนก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าจิตใจมันบ่ดีเพราะว่าหยังง้อยเหงาอืมเลขบ่ถือจังว่าแม่ครัวว่าสาธุให้พี่น้อง เอฟ ซี แม่ครัวถือเลขสู้ขู่สุคน สองงวดซ้อนใส่ปีใหม่โลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เมื่อนี้เป็นวันสุดท้ายของ เอ่อเป็นวันเริ่มต้นของเดือนธันวาคมส่งท้ายของเดือนพฤศจิกา อ่ะแม่ครัวกะขอขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ทุกเซียนที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาช่องแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวกับบ่มีแนวสิ่งใดที่จะตอบแทนก็ได้แต่ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่าน ที่เมตตาส่งตัวเลขส่งแนวทาง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่งแนวทางเข้ามาช่องแม่ครัวถ้าแม่ครัวบ่มีทุกอาจารย์ทุกท่านทุกเซียน แม่ครัวก็บ่ได้ยืนหยัดที่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณ สำหรับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮาพี่ปานาอา เอฟ ซี แม่ครัวหรือว่า เอฟ ซี ผู้มาเบิงเร็วหรือว่าผู้บ่ทันมาเบิง กะขอขอบบุญขอบคุณทุกทุกท่าน ผู้เห็นแล้วผู้บ่ทันเห็นก็มีเนาะค่ะพี่น้องอ่ะผู้เห็นแล้วก็ขอบคุณผู้บ่ทันเห็นก็ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ติดตามแม่ครัวแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจกด ซับสไครบ์ทุกทุกอย่างหรือว่าเป็นกำลังใจคอมเมนต์เข้ามา อ่ะแม่ครัวก็ได้แต่ขอขอบบุญขอบคุณแล้วก็หาตัวเลขแนวทางตอบบุญแทนคุณพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามือนี่เป็นมือสันวันดีแม่ครัวกะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหรือว่า อาจารย์ทุกอาจารย์ ขอให้ท่านร่ำรวยน้ำใจขอให้ท่านร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนไป อ่ะชั่วกาลนานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อค่ะสำหรับทุกอาจารย์ที่ส่งตัวเลขที่อ่ะเข้ามาในช่องแม่ครัวก็ได้ผู้เข้ามาแล้วหรือว่าผู้บ่ทันเข้ามากะแม่ครัวก็ขอขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี เฮาคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ <coughs> แม่ครัวก็บ่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณอวยพรให้ท่านถูกเลข รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวสามตัวหรือว่า อ่ะรางวัลที่สองที่สามเนาะค่ะพี่น้องเนาะลอตเตอรี่จับได้ใบใดก็ขอให้มีโชคใบนั้นเด้อมื้อนี้สำหรับอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ เอาสำหรับทุกอาจารย์ที่ส่งตัวเลขเข้ามาเนาะค่ะ <coughs> อ่ะหลุดเฮากะตามหลุดเฮากับบ่ว่ากันเพราะว่าตัวเลขแนวทางทุกอย่าง กะ มีหลุดมีเข่ามีออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าอาจารย์ได้บ่หลุดกับพาแม่ครัวไปเบิ่งแน่เด้อ หาแม่ครัวก็อยากรู้วิซ่าน้ำเพิ่นคือกัน หลุด มันก็ย่อมมีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ <coughs> มือนี้เป็นมือเลขออกมักจะมีสายด่วนเด้อพี่น้องเด้อ สายด่วนวันนี้เป็นสายแรกที่แม่ครัวจะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแล้วก็เป็นคลิปแรกที่เพิ่นมาเสนอให้แม่ครัว งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สามแปดตัวตรงล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนขึ้นบนถือว่าผิด ไม่มีสองคู่คู่เดียวฟันให้ไปเลย นี่ของแท้มา มาแต่ไสก็ตามสิแท้หรือบ่แท้เฮาเบิ่งไว้ก่อนเพราะว่าคู่เดียวพี่น้องแล้วก็ฟันล่างให้พร้อม บ่ได้ไปขึ้นบนบ่ได้ไปลง ไปทางใด อยู่ล่างอย่างเดียวห้ามกลับตัวด้วยเพิ่นว่าถ้ากลับตัวถือว่าผิด บุ้ยเพิ่นอืม งวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันให้แม่ครัวอยู่เด้แต่ว่าแม่ครัวบ่ได้เอามาลงคลิปเพิ่นฟันสามแปดคู่เดียวแม่สินเพิ่นว่า โอ้ยแม่ครัวเพิ่นไปลงแปดสามอยู่พุ่นน่ะเออ งวดนี้อดใจบ่ไหวแล้วแม่ครัวอดไม่ไหวแล้วต้องลงให้ เอฟ ซี พุ่นแล้วเฮ้ย เนี่ยเอาไปเบิ่งตัวเลขของไผ เซียนจ่อยฟันล่างคู่เดียวไปเบิ่งพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง อ่ะ <coughs> คลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปแรกที่เซียนจ่อยเอามาลง สายาเพิ่น สายด่วน เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเอาไปขึ้นบน แล้วก็บ่ต้องกลับตัวป๊าดพี่น้อง อันนี้เปิด สายด่วน สายด่วนเป็น เป็นคลิปแรกสายด่วน ล่างคู่เดียว อันนี้สิไปส้นกับของไผหรือว่าจะไปเฮ็ดแบบใดกะบ่รู้คือว่าสายด่วนมาให้คู่เดียว ล่างบ่ต้องเอาขึ้นบนพี่น้อง แล้วก็ไม่ต้องกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วของแท้ มาแล้วของแท้พี่น้อง ไม่ใช่ของปลอม แท้แน่นอน ก็สิว่าแท้ คู่เดียวฟันขาดคักโพด ฟันขาดคักโพดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาแบบมั่นใจเน้นเน้นสั่นโอ้แต่แม่ครัวก็ยังมักน้ำเหล้าอยู่เด้แม่ครัวก็สิลองเบิ่งอยู่ดอก แม่ครัวก็มักน้ำเหล้าอยู่เพราะว่าหยังตี ของปูสามแปดมาที่เก่าหลักหน่วย ของแม่ยะโสมาที่ห้า ล่าง มันก็เป็นหนาเป็นได้อยู่เดิพี่น้อง เนาะ จังไดกะเอ้า จัดไว้เล็กๆน้อยๆบ่เสียหลายเด้อพี่น้องเด้อ จัดไว้แค่เล็กน้อยไม่เสียมาก เพราะว่าคู่เดียวและก็ไม่ต้องขึ้นบน ฟันบน ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวเงียบสลนเถอะล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอัดคลิปเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะอดใจรอแป๊บนึงอีกสองนาทีค่ะค่ะค่ะ อ่ะเซียน นาดุลเนาะค่ะเดี๋ยว คลิปต่อไปก็เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับเซียนจ่อยสายด่วน สายด่วนเซียนจ่อยล่างคู่เดียวฟันห้าเก้าไม่ต้องกลับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีกับเซียนจ่อยเด้อค่ะ กับสายด่วนมาเป็นสายแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋าสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ให้ให้โชคดีเทิงคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาแฟนคลับของแม่ครัว ให้หลั่งไหลเข้ามา เงินทองหลั่งไหลเข้ามาใส่กระเป๋าสู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ